บทที่ สาม การกำเนิดโลกใหม่ The Void Reboot ความมืด ไร้ขอบเขต ไร้กาลเวลา ไร้แม้แต่เสียงสะท้อนของตัวตน หลังจากระบบพังทลาย ไม่มีสิ่งใดเหลืออยู่ ไม่ใช่แค่โลก แต่แนวคิดของการมีอยู่ ก็ถูกลบไปด้วย และภายในความว่างนั้น มีเพียงแสงหนึ่งเดียวที่ยังไม่ดับ แสงของเด็กหนุ่ม ผู้ไร้สเตตัส เสียงลมหายใจดังขึ้น แผ่วเบา แต่ชัดเจน
นี่คือที่ไหนกัน
เสียงของเรนลอยอยู่กลางความว่าง ร่างของเขาลอยเหนือพื้นซึ่งไม่มีแม้แต่คำว่าพื้น รอบตัวคือหมอกสีดำที่เปล่งแสงในบางจังหวะ เหมือนจักรวาลที่ยังไม่ตัดสินใจจะมีอยู่ หรือไม่มี จู่ๆเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในหัว เสียงของระบบเก่าที่แตกกระจาย แต่ยังเหลือเศษสำนึก
หน่วยนัลยังคงทำงาน กำลังเข้าสู่โหมดสร้างสรรค์ Void Reboot Reboot อย่างนั้นเหรอ
เรนพึมพำเบาๆ ดวงตาสีเทาเรืองแสงช้าๆ
งั้นโลกใบนี้ยังไม่จบสินะ
รอยแสงสีเงินเริ่มปรากฏขึ้นรอบตัวเขา ทีละเส้น ทีละจุด เหมือนมีใครบางคนกำลังวาดโลกด้วยหมึกแห่งดวงดาว
ระบบว่างเปล่า พบผู้ควบคุมใหม่ ต้องการสร้างโลกใหม่หรือไม่
เสียงเครื่องจักรผสานกับเสียงลมลึกลับดังขึ้น เรนมองไปรอบๆ ก่อนเอ่ยตอบ
ใช่ แต่คราวนี้ ฉันจะเป็นคนเขียนกฎของมันเอง
ในทันใด รอบตัวเขาเกิดพายุแสง เส้นโค้ดแตกกระจายออกเป็นประกายดาว ทุกเส้นกลายเป็นเส้นชีวิตใหม่ที่กำลังเริ่มเต้น
เริ่มต้น The Void Reboot
เสียงประกาศนั้นสะท้อนราวกับคำประกาศของพระเจ้าองค์ใหม่ ภาพมากมายเริ่มก่อตัวขึ้นในความว่าง ภูเขา ทะเล แสงแห่งวันแรก แต่สิ่งเหล่านั้นดูไม่สมบูรณ์ เหมือนภาพที่ยังขาดวิญญาณ เรนก้าวเท้าไปข้างหน้า และทุกย่างก้าวของเขา คือการสร้างสิ่งใหม่
ไม่มี status ไม่มีตัวเลข มีเพียงการมีอยู่เท่านั้นที่กำหนดค่าได้
เขายื่นมือออกไป ฝ่ามือแผ่วผ่านหมอกดำ และในจุดนั้น หมอกกลายเป็นแสง จากแสงกลายเป็นรูปทรง จากรูปทรง กลายเป็นสิ่งมีชีวิตแรกในโลกนี้ มีร่างกายโปร่งใส ดวงตาสีขาว และเมื่อมันมองเรน มันคุกเข่าลง
ข้าเกิดจากเจ้า
เรนมองมันนิ่ง ๆ ก่อนเอ่ยเสียงเรียบ
เจ้าไม่มีชื่อ ถ้าอย่างนั้น ฉันจะเรียกเจ้าว่าเนว
เสียงของโลกใหม่เริ่มดังขึ้น ลมพัดเป็นครั้งแรก แสงสาดจากทิศทางที่ไม่มีดวงอาทิตย์ ทะเลแห่งความว่างเริ่มสะท้อนภาพฟ้า
นี่คือโลกที่ไร้ตัวเลข ไม่มีใครเหนือกว่าใคร เพราะไม่มีใครถูกวัดด้วย status อีกต่อไป
เสียงของเรนเต็มไปด้วยความสงบ แต่ในความสงบนั้น มีบางสิ่งซ่อนอยู่ บางสิ่งที่มืดและหนักแน่นยิ่งกว่าความแค้น เนลเงยหน้าขึ้น ใบหน้าเธอส่องแสงบางเบา ราวกับสร้างจากแสงของเรนเอง แล้วพระเจ้าจะทำเช่นใดต่อไป เรนหลุบตาลง รอยยิ้มจางๆ ปรากฏที่มุมปาก
ฉันไม่ใช่พระเจ้า ฉันคือเงาของระบบที่เคยมีพระเจ้า
เขาหันมองฟ้าสีเทาที่กำลังก่อรูป ในดวงตาเขา มีภาพของโค้ดที่ยังไม่ดับสนิท เศษสุดท้ายของระบบเก่า ที่กำลังซ่อนตัวอยู่ในส่วนลึกของจักรวาล
แต่ถ้าพระเจ้ายังไม่ตายจริงๆ ฉันจะไปเจอเขาอีกครั้ง เพื่อจบทุกอย่างด้วยมือของฉันเอง
เสียงสุดท้ายที่ได้ยิน คือเสียงลมหายใจของโลกที่เพิ่งเกิดใหม่ และเสียงกระซิบแผ่วเบาจากส่วนลึกของจักรวาล เสียงที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน เสียงที่พูดเพียงว่า
ระบบกำลังคืนชีพ The God of Code Reinitializing
ทุกระบบย่อมมีตัวมันเองที่ไม่ยอมดับ และเมื่อมันตื่นขึ้นอีกครั้ง โลกที่สร้างขึ้นใหม่ จะถูกกลืนกลับไปเป็นศูนย์ เสียงของจักรวาลแตกหักอีกครั้ง ในความเงียบของโลกใหม่ ซึ่งเพิ่งเริ่มมีลมแรกพัดผ่านและแสงแรกของวัน พลันเกิดแรงสั่นสะเทือนจากส่วนลึกของอากาศ ราวกับมีใครบางคนพยายามเชื่อมต่อกับสิ่งที่ควรถูกทำลายไปแล้ว เรนชะงัก สายลมรอบตัวหยุดนิ่ง เนลที่ยืนอยู่ไม่ไกล มองขึ้นสู่ท้องฟ้าที่เริ่มแตกร้าวเป็นลวดลายเรขาคณิต
เจ้าได้ยินไหม เสียงนั่น
เรนหลับตา แล้วพึมพำเบาๆ
ไม่ใช่เสียงของโลกนี้ แต่เป็นเสียงของมันที่กำลังตื่น
เสียงระบบเริ่มทำงาน Core Reboot Phase ศูนย์ Administrator Signature Detected The God of Code Reinitializing แสงสีทองสาดลงมาจากฟากฟ้าที่ไม่เคยมีดวงอาทิตย์ แต่แสงนั้นไม่อบอุ่นเลย มันเย็น เยือก เหมือนแสงจากเครื่องจักรที่ไร้ชีวิต ภาพในอากาศเริ่มบิดเบี้ยว เส้นโค้ดสีขาวผุดขึ้นกลางท้องฟ้า กลายเป็นรูปร่างของบางสิ่ง มันไม่ได้มีรูปร่างของมนุษย์ แต่เป็นเสาหลักแห่งระบบที่มีดวงตานับร้อยลอยอยู่รอบแกนกลาง ทุกดวงตาเปิดขึ้นพร้อมกัน มองตรงมายังเรน
ระบบ
เรนกระซิบ
เจ้ายังไม่ตายสินะ
เสียงตอบกลับดังขึ้น ไม่ใช่เสียงพูด แต่เป็นเสียงข้อมูลที่กระแทกเข้ามาในหัวของเขา Null Entity ถูกตรวจพบ การดำรงอยู่ของคุณละเมิดขอบเขตระบบโลก คำสั่งใหม่ ลบการมีอยู่ของคุณ เรนหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นแห้งเย็น
ลบข้าเหรอ น่าสนุกดีนี่ แต่ตอนนี้ข้าไม่ใช่ส่วนหนึ่งของระบบอีกต่อไปแล้ว
เนลตะโกน
ท่านเรน พลังของมันสูงเกินไป
แต่เรนยกมือขึ้น และในวินาทีนั้น กฎของโลกใหม่ ตอบสนองต่อคำสั่งของเขา พื้นดินสั่นสะเทือน เส้นพลังสีเทาแผ่กระจายจากร่างของเรน มันไม่ใช่พลังที่มีตัวเลข ไม่ใช่พลังที่วัดค่าได้ แต่มันคือการเขียนคำสั่งใหม่ลงในโครงสร้างของความเป็นจริง
ระบบเก่ามีขอบเขตของมัน แต่ข้าคือ Null Code โค้ดที่ไม่มีขอบเขต
เขายื่นมือขึ้นฟ้า สายฟ้าสีเงินแหวกผ่านหมอก ม้วนตัวเข้ากลืนแสงทองของระบบ เสียงระบบเริ่มแตก Error Error Null Entity กำลังรบกวนการเริ่มต้นระบบใหม่ โครงสร้างข้อมูลบิดเบี้ยว จากนั้นเสียงของบางสิ่งก็ดังขึ้น เสียงที่ไม่ใช่เสียงของระบบ แต่เป็นเสียงของผู้ควบคุมมัน เจ้าทำลายระบบของข้า แต่เจ้าลืมไปหรือไม่ว่าพระเจ้าไม่จำเป็นต้องอยู่ในโลกที่มีตัวตน เงารูปร่างมนุษย์ปรากฏขึ้นในเสาหลักแสง ใบหน้าไร้ลักษณะ แต่เต็มไปด้วยอำนาจที่บดขยี้ความคิดของสิ่งมีชีวิตทั่วไปได้ในชั่วพริบตา
เจ้าคือ God of Code
เรนเอ่ยชื่อด้วยเสียงเย็น พระเจ้าแห่งระบบตอบกลับ และเจ้าคือ นัน สิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น เจ้าลืมไปหรือเปล่า ว่าทุกสิ่งยังอยู่ภายในวงจรของข้า เรนหัวเราะเบาๆ ในดวงตาแค้วมีแสงสีเงินแวบขึ้น
ถ้าอย่างนั้นข้าจะทำให้วงจรของเจ้าพังทั้งระบบ
เขาก้าวเท้าไปข้างหน้า ในขณะที่โลกใหม่สั่นสะเทือน และฟากฟ้าถูกแหวกออกครึ่งหนึ่งด้วยเส้นโค้ดสีเงินกับทอง การปะทะกันระหว่างนันและ God of Code เริ่มต้นขึ้น และในห้วงเวลานั้นเอง ระบบทั้งหมดของจักรวาลเริ่มเข้าสู่สิ่งที่มันไม่เคยเจอมาก่อน System Condition Undefined Reality Core Overload Beginning of Chaos Protocol เสียงของเรมเอ่ยขึ้นในความโกลาหล
เจ้าสร้างระบบเพื่อควบคุมโลก แต่ข้าจะสร้างความว่าง เพื่อปลดปล่อยมัน
และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสงครามแห่งสองพระเจ้า ระหว่างผู้สร้างกับผู้ลบ